เข้าประตูตรงนี้ได้ไหมคะ
ไม่เอาหนูจะเข้าประตูนู้น
อ๋อเราจะไปเข้าประตูตรงนู้นเนาะทำไมล่ะลูก
หนูหนูจะเอาแก้วลงไปด้วยไหมคะ
หนูอยากเข้าประตูนู้น
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอก่อน
หนูอยากเข้าประตูนู้นกัน
จ้าจ้าจ้า เอาแก้วลงไปด้วยไหมหรือเอาไว้บนรถ
ไม่เอาหนูอยากเอาไว้หนูอยากเอาเจ้าเดินไปด้วยไหม
ได้เดี๋ยวแม่ครูเก็บให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามได้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมแปม
อืมรถเหยียบน้ำ
เหยียบน้ำปอมแปมเลย
น้ำนี้
น้ำนี้
น้ำนี้มันน่ารัก
ว้าวนั่นเพื่อนอยู่ในห้องลูก
เพื่อนหนูในห้องนะ
เพื่อนอยู่ในห้องค่ะ
คุณครู
นี่นี่รองเท้าผ้าใบนี่ เอาไปใส่รองเท้าก่อนลูก
เห็นไหมที่เมา
หนูคิดถึงมิกกี้เมาส์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ที่บ้านยายอุดนะคะ
หรือว่าเด็กอ้วน
ใครจะมารับหนู
ตลาดนะ
ตาเหลิมนะ สวัสดีค่ะ
อ่ะรองเท้ามา
อืม
สะพายกระเป๋าลูกนะ อ่ะ
ระวังขวดน้ำนะ
สวัสดีครับคุณแม่ สะพายกระเป๋าก่อนค่ะเดี๋ยวพ่อถือให้ก่อนพ่อถือแก้วให้ก่อน
กระเป๋าก่อน
เดี๋ยวพ่อถือแก้วให้ก่อนเดี๋ยวสะพายกระเป๋าเดี๋ยวค่อยถือ อ่าเป็น
กระเป๋าก่อนลูกเรียนสะพายกระเป๋า
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ด้วยสวัสดีค่ะ
แป้งพาย
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่คุณยายด้วย
ค่ะ ค่ะเดินดีๆลูกมัน
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
คุณแม่ก่อนอ่าเดี๋ยว
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
โอ้ยดูดแก้วน้ำอีก